ค่ะคุณผู้ชมคะและในอีกไม่กี่วันนะคะก็จะถึงวันเข้าพรรษาแล้วค่ะเราทุกท่านนะคะก็ต่างทราบกันดีว่าเมื่อถึงช่วงเข้าพรรษานะคะพระภิกษุก็จะอยู่จำวัดไม่ไปรอนแรมที่อื่นค่ะจึงถือว่าฤดูกาลแห่งการเป็นการฝึกฝนอบรมตนเองนะคะเราพุทธศาสนิกชนผู้เป็นหนึ่งใน4เสาหลักของพระพุทธศาสนาจึงนับเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เราจะได้ถือเอาฤดูกาลนี้ค่ะเป็นฤดูกาลแห่งการเข้าถึงธรรมด้วยการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาค่ะดังบทเทศของพระมหาภาสกร ธรรมวทญญู เปรียญธรรม9ประโยคอาจารย์ประจำโรงเรียนพระปริยัตินะคะที่วัดพระธรรมกายค่ะก็ได้กล่าวเชิญชวนให้ทุกท่านได้เปิดโอกาสในการฝึกฝนอบรมตนเองและพัฒนาตนเองในฤดูแห่งการเข้าพรรษานี้ค่ะซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
3 เดือนนี้ให้พัฒนาตนเองให้เข้มข้นยิ่งยวด ทานไม่ให้ขาด ศีลไม่ให้บกพร่อง ภาวนาเจริญอย่างต่อเนื่อง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เข้าพรรษาเข้าถึงธรรม ก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราได้อย่างง่ายดาย
เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดพรรษา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เข้าพรรษาต้องเข้าถึงธรรม
วันเข้าพรรษาก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง เป็นฤดูกาลแห่งการเริ่มต้น การเข้าจำพรรษาของพระภิกษุในพระพุทธศาสนา คือการไม่ไปพักไปแรมค้างคืนที่อื่น ตลอดระยะเวลา3 เดือน ต้องอยู่จำในอารามของตนเท่านั้นในตลอดระยะเวลา3 เดือนในฤดูฝน เพื่อที่ท่านเหล่านั้นจะได้ฝึกฝนอบรมตนเอง พัฒนาตนเองในกรอบของพระธรรมวินัย ซึ่งการเวลาเข้าพรรษานั้นไม่ได้จำกัดเฉพาะว่าเป็นเวลาการฝึกฝนอบรมตนเองของพระภิกษุเท่านั้น แม้แต่ญาติโยมก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ใช้โอกาสนี้มาร่วมกันฝึกฝนอบรมพัฒนาจิตใจของตนเอง ในสมัยพุทธกาลท่านเรียก3 เดือนในฤดูฝนว่าเป็นช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์คือมีอุโบสถประเภทหนึ่ง อุโบสถนี้ก็คือศีล8ที่รักษาเป็นพิเศษในวันขึ้น15 ค่ำแต่3 เดือนในฤดูฝนท่านเรียกว่าปาฏิหาริยอุโบสถ เป็นช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์ บัณฑิตในสมัยพุทธกาลจะถือโอกาสนี้ รักษาอุโบสถตลอด3 เดือนในฤดูฝนเหมือนกับพระภิกษุจำพรรษา เพราะท่านเห็นถึงการพิเศษ ที่จะได้ใช้ โอกาสนี้ในการฝึกฝนอบรมพัฒนาจิตใจของตนเองให้กล้าให้แข็งให้อดทนต่อกิเลสได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้ที่ได้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา มุ่งมั่นปรารถนาที่จะอบรมพัฒนาจิตใจของตนเอง ให้เบาบางจากกิเลสมากยิ่งขึ้น ควรที่จะ ใช้โอกาสนี้ในการอบรมพัฒนาจิตใจ ดังคำพูดที่มักจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่าเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม จะเข้าถึงธรรมได้ ก็ต้องปฏิบัติให้ถึงพร้อมกัน3ประการคือทาน การให้ การให้นี้มีจุดประสงค์สำคัญคือการสละความตระหนี่ออกไปจากใจ ประการที่2คือศีล ในที่นี้ต้องฝากญาติโยมทั้งหลายว่า ให้เราทั้งหลายมีศีล5เป็นปกติ สำหรับชาววัดมีศีล5เป็นปกติอยู่แล้วอยากจะพัฒนาตนเองให้เข้มงวดยิ่งขึ้น เมื่อพิจารณาจากกำลังของตนถ้าไหว วันพระ ก็ควรรักษาศีล8หรือถ้ามีจิตใจที่กล้าแข็งกว่านั้น ก็รักษาศีล8ตลอดทั้งพรรษาเลยก็ได้ ส่วนประการสุดท้ายคือภาวนา คือหมั่นกลับเอาใจมาไว้กับตนเอง ไม่ว่าจะตามโอวาทของหลวงพ่อที่ท่านกล่าวว่า1ชั่วโมงขอ1นาทีเอาใจมาหยุดไว้กับตัว หรือในช่วงท้ายของวัน ของเราทำการงานมาทั้งวันใจวิ่งเต้นไปอยู่ในรอบตัวตลอดให้เอาใจกลับมาไว้กับตัวมันภาวนาสัมมาอรหัง เมื่อปฏิบัติพร้อมกันทั้ง3ประการด้วยความไม่ประมาทมีสติ เมื่อเป็นเช่นนี้ เข้าพรรษาเข้าถึงธรรมก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราอย่างง่ายดาย เมื่อเราปฏิบัติให้จริงปฏิบัติให้จังถือเป็นสัจจะ ไม่ขาดแม้สักวันเดียวในพรรษา สิ่งเหล่านี้จากบุญก็จะพัฒนาเป็นบารมี เป็นความจริงใจเป็นความสัตย์จริงที่เกิดขึ้นในใจของเรา ปฏิบัติด้วยความจริงใจของเช่นนี้จะมีอานุภาพ ดลบันดาลให้เกิดพลานิสงส์ได้อย่างรวดเร็วเพราะเราปฏิบัติด้วยความจริงเป็นสัจจบารมี เมื่ออนึกอธิษฐานสิ่งใดก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนาได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นก็ขอฝาก ญาติโยมทั้งหลาย ที่มองเห็นโอกาสอันดีในวันเข้าพรรษา ในเทศกาลเข้าพรรษาตลอด3เดือนนี้อยากที่จะ พัฒนาฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองให้เข้มงวดยิ่งขึ้น ก็ให้ตั้งสัจจะที่จะทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา ให้เข้มข้นยิ่งยวดกว่าเวลาปกตินอกพรรษา นะ3 เดือนนี้ให้พัฒนาตนเองให้เข้มข้นยิ่งยวด ทานไม่ให้ขาด ศีลไม่ให้บกพร่อง ภาวนาเจริญอย่างต่อเนื่อง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เข้าพรรษาเข้าถึงธรรม ก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราได้อย่างง่ายดาย แล้วก็จะนำพาซึ่งความสุขทั้งความสุขทางกาย และความสุขทางใจ ความสำเร็จในทางโลกและทางธรรมมาให้กับพวกเราได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นต้องขอฝากให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้นำไปพิจารณาและปรับใช้ตามกำลังปัญญา ตามกำลังศรัทธาของพวกเราในพรรษานี้ขอเจริญพร
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม